ในความพยายามที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักอาจจะมีคำถามว่าแล้วแนวทางนโยบายของภาครัฐที่พยายามจะชูเรื่องไทยเที่ยวไทยจะช่วยแก้ปัญหาได้หรือไม่ถ้าไปถามผู้ประกอบการก็คงจะระบุนะคะว่าเรื่องของการให้กำลังใจเราเที่ยวด้วยกันอาจจะช่วยผู้ประกอบการได้บางส่วนแต่ก็คงจะต้องทำอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กๆต้องการการช่วยเหลือที่จะประคองการจ้างงานให้เดินหน้าต่อไปได้นะคะเพราะว่าถ้าไปช่วยเฉพาะกลุ่มที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อาจจะไม่ตรงเป้าหมายทีเดียวนะคะ
เมื่อก้าวเท้าเข้าไปยังโรงแรมขนาดเล็กใจกลางเมืองภูเก็ต เราได้พบกับความเงียบเหงา มีเพียงแม่บ้านคนเดียวที่ทำหน้าที่ทุกอย่าง ตั้งแต่พนักงานต้อนรับ ทำความสะอาด ไปจนถึงดูแลความปลอดภัย เธอเล่าว่าโรงแรมเปิดบริการทุกวัน แค่ไม่มีแขกเข้าพักมาตั้งแต่เดือนเมษายน แต่เธอยังได้รับเงินเดือนเท่าเดิม ต่างจากคนในครอบครัวที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเช่นกัน ที่ตกงานหมด เหลือเธอเพียงเสาหลักคนเดียว แต่เธอคิดว่าสถานการณ์เช่นนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้วตั้งแต่โควิดมามันดูแล้วมันไม่มีอะไรที่ว่ามันจะดีขึ้นเลยอ่ะเพราะว่าปกติโรงแรมนี้ช่วงเวลานี้จะต้องมีแขกเยอะแล้วอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ถ้าไม่มีไทยไทยเที่ยวไทยมาช่วยก็ไม่มีแขกเลยอะค่ะ วันหนึ่งห้องสองห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็ไม่มีเลยค่ะ บางทีสองสามวันก็จะมีสักแค่นี้บางทีก็จะถามว่าคุ้มไหมกับค่าน้ำค่าไฟ ดูแล้วไม่คุ้มด้วยอะค่ะ
เจ้าของโรงแรมแห่งนี้บอกว่าเขาเองมีกิจการหลายอย่างในภูเก็ต โดยกิจการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรง รายได้กลายเป็นศูนย์ ส่วนรายได้ที่เกี่ยวกับกิจการค้าขาย ยอดขายก็ลดลง เหลือเพียงร้อยละยี่สิบ ตามกำลังซื้อในภูเก็ต แต่ที่ยังไม่ตัดสินใจเลิกจ้าง เพราะยังต้องการประคองพนักงานไว้ให้ได้นานที่สุด โรงแรมของเขาเพิ่งเริ่มมีแขกคนไทยเข้าพัก เมื่อเดือนที่ผ่านมา จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ก็มีเพียงแค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ห้อง ไม่คุ้มกับต้นทุน
เที่ยวด้วยกันเนี่ยเที่ยวด้วยกันมันเป็นโครงการของรัฐบาลที่จะเอามากระตุ้น แต่โดยความคิดแรกที่ทำอยู่ด้วยความเป็นเจ้าของโรงแรมนะฮะ ไม่ได้อะไรมากเลยเพราะภูเก็ตสเกลมันใหญ่มาก สเกลภูเก็ตเป็นสเกลหลักแสนสองแสนห้อง จะ จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวไทย จะเป็นการที่จะมาช่วยภูเก็ตได้จริงๆไหม จะพูดว่าไม่ได้เลยไม่ได้ช่วยได้ช่วยให้รู้สึกมีกำลังใจ ช่วยให้รู้สึกว่ามีการไหลมาอย่างโครงการนี้ มันช่วยทำให้หัวจิตหัวใจของคนทำงาน อยู่ได้
ขณะที่นักท่องเที่ยวที่ใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันคนนี้ บอกว่าเธอเต็มใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวและจับจ่ายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เพราะได้เห็นถึงความตั้งใจของภาคธุรกิจบริการที่อยากกลับมาทำงานอีกครั้ง
ถ้าด้านเราเราก็ได้ของถูกไงเราโอเคแต่ในส่วนตัวเวลาที่แบบมีอยู่ครั้งหนึ่งไปทานบุฟเฟ่ต์นี่แหละแล้วก็เห็นว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่โควิดแล้วมันเปิดอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยพนักงานเขาน่าจะดีใจอะที่วันนี้ได้กลับมาทำงานกันวันแรกมันทำให้เขาได้กลับมาทำงานได้มีงานมันน่าจะดีอะค่ะเพราะอย่างน้อยอะก็กลับมาเปิดได้ถึงแบบจะไม่เต็มรูปแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ยังก็ยังได้ได้ได้ทำงานต่อ
สอดคล้องกับร้านอาหารท้องถิ่นแห่งนี้ที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาใช้บริการอีกครั้ง
ก็ดีขึ้นนะคะ คือคนก็จับจ่ายเยอะขึ้น อย่างก่อนหน้านี้พอไม่มีโครงการสมมุติว่าก็กินกันกระมิดกระเมียน แล้วก็เพราะว่าแบบได้ลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าร่วมโครงการนี้เขาก็กินเต็มที่ขึ้น แล้วก็สมมติทานที่โต๊ะแล้วก็ยังมีหยิบค่ะมีหยิบขนมหยิบอะไรกลับบ้านบ้างทำให้คนแบบจับจ่ายกันมากขึ้นอะว่า
โครงการเราเที่ยวด้วยกันรวมถึงแพ็กเกจทัวร์กำลังใจแม้ไม่อาจช่วยฟื้นภาคท่องเที่ยวภูเก็ตแต่ยังพอต่อลมหายใจแห่งความหวังให้กับผู้ประกอบการที่ยังสู้ต่อ ปรัชญ์อ่อนประหยัดทรัพย์ ThaiPBS รายงาน